ผมบอกเลยว่าคันนี้โหดครับ
เกียร์อะไรแท้ชอเจริญเทอร์โบปูปิ๊งเพชรบุรี
เดี๋ยวเราไปยืนตรงที่แกกำลังเบรกดีกว่า
สีเขียวนี่เขาเรียกว่า
แกไม่เบรกธรรมดานะ
พื้นนะครับก็คือช่วงร้อยพันยังสีเขียวหนึ่งคัน
สุดจัดอะ
เขาเรียกว่าโดด
เนี่ยคันนี้เบรกโหดเขาดูเด้อ มาแล้วเนี่ยคันนี้เบรกโหด เนี่ยรีบอยู่นี่แหละ
เอาละครับ ไปแล้วอุ้ย test เฉยๆ test เฉยๆตัวเก่งครับในรอบของการซ้อมทำเวลาอยู่ที่
เนี่ยคันนี้วิ่งได้11 อะ 11 วิอะ
11 วินาที
เกือบอะเนี่ยเขาดิบตรงเนี้ยเบรกอะเขาดูอะ ผมบอกเลยนับถือใจแกมากแกเบรกอะ
ทีมงานชอบดีใจบอกว่าเสี่ยตั้มจะไม่ทำให้ใครผิดหวัง แป๊บนึงครับ วันนี้เสี่ยตั้มจะไม่ทำให้ใครผิดหวัง เติมมาได้เลย
เขากดจริงนะเขากดแบบสุดอะสุดจริงอะคนเนี้ยคนขับอะ เป็น
จะมาไอ้
360ครับคันสี
ที่มั่นใจผมขนาดนั้นเลย
เขียว เดี๋ยวพามาดูวิธีการเบรกของแกครับบอกเลยว่าสุดจัดครับคันนี้ครับ ระยะการเบรกนี่สั้นมากเลยนะทุกคนนี่เส้นอยู่นี่ครับระยะการเบรกแค่นิดเดียวเอง
ใครบอกเมีย ฮัลโหล
ถ้าเตลิดไปก็สระน้ำนะครับ
ใครบอกเมียคนขับ10 ล้อไม่สวยสวยทุกคนเลยครับที่มาวันนี้ เขียนคิ้วเท่ากันเป๊ะมึงไม่ดูเลย อาซอแต่ละคนงามๆนะครับ
มาเร็ว
ไม่รู้หรอกเวลาอาซอคิ้วไม่เท่ากันเขาก็ไปล้วงท่อผัวเขามาเติม ใช่ไหมซอ เวลาคิ้วไม่เท่ากันเขาก็ไปป้ายท่อคันนี้ครับ โอ้โหและยิ่งไม่มีบังฝุ่นหน้าด้วยจะเอาอะไรมาเถียงเขาอยู่
นี่ครับแกกำลังวัด
ไม่มีอะไรกั้นเลย
ทางเข้าเส้นสนาม
ปู่ทิ้งเพชรบุรีครับ หักหมดครับหักหมด เสาเสาอะไรหักหมดครับ
ฮะ เป็นร้านนี่ร้านจอดรถนี่แหละ ร้านจาน
นะครับ
ร้านจอดรถแข่ง
มีลูกน้องนะครับมีลูกน้องถ้ามีลูกน้อง นะครับเพื่อนผมมีลูกน้องเป็นเด็กโคราช
นี่แหละคันสุดจัดครับ ที่วิ่งรอบที่แล้วที่ โอ้โหสวย สวย สวยถอยเด้อถอยเด้อสวย เบา โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลยพี่ สุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอด นี่แหละผมว่ามันสุดจริงครับ สุดยอดสุดยอด โอ้โห แก้วแก้ว โอ้โห บอกแล้วคันนี้ โอ้โห10.8 10.8
โอ้เหลือไหนละ
วัว ใช่
ไอ้เหี้ยเบรกรถเลี้ยวเลย ไล่จากสันรุ่งเรืองหมู่เทพบอกมึงดูกูเดี๋ยวมึงดูกูมึงดู
โอ้
แล้ว
ผมบอกแล้วสุดจริงฮะ
เดี๋ยวมึงจะรู้ดิแม่ชักสั้นมหัศจรรย์ขนาดไหน
ไม่ดึงมันเบรกทีเดียวมันหยุดเลย
ฮีโน่ชักสั้นลูก53เมกา500ชักสั้นเรื่องครับ
โอ้ยืนเลยครับอย่างงี้ยืน
วสันต์รุ่งเรืองครับ เมกา500เนี่ยผมชอบ
10เท่าไหร่นะเมื่อกี้ 10.8
พี่คนนี้มาก พี่ชอบพี่คนไม่ใช่พี่
11.8 ไหนบอกว่า18
เขาเป็นคนขับที่
11.8เหรอ
เขาใส่ DL ออกตัวแล้วตอนเขาเปลี่ยนเกียร์ จากเกียร์
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้น่ะ
3ไปเกียร์4อ่ะเขาปลด DL ได้ด้วยอ่ะ
น่าจะได้ยิน 18นะ
ผมว่าพี่คิดดูว่ามือต้องจับเกียร์มือต้องจับพวงมาลัย
10.8ว่ะ ผมไม่ต้องสนใจเวลาครับนี่ตอนที่แกเบรกอ่ะ
เจ๋งอ่ะ
<laughs>
จากสุโขทัย
เออ เขาบอกว่าคนเนี้ยเป็นนักดริฟนะ
ปัจจัยภาคเหนือ เขาบอกอยู่เขาไม่ได้ยิงแล้วไม่ได้ยิงเหรอ ไม่ออกมาขับสี่เลยวะถามคนขับดิคนขับเขาบอกไม่ได้ยิงเหรอ เอาบอกไม่ได้ยิง DL ยิงพิธีกรอ๋อยิงพิธีกรแทนค่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปสัมภาษณ์คนขับของเขาซะแล้ว ทำไมพี่ขับ ได้ขนาดนี้คือโหดแท้
โคตรเจ๋งเลย เร็วอ่ะ
<laughs> สุดจัดเลยอะ
ถ้าไม่ยิงก็โคตรเร็วอ่ะเร็วอ่ะ อ๋อเหรอ ไม่ได้ยิงเนี่ย ยิงครับอ๋อเสียงชัดลงกูก็แว่วไอ้เหี้ยนึกว่า DL หมด 202ครับ ลงสีไล่จัดสรรรุ่งเรืองนะครับครับผมเทพ
11.8มั้งเมื่อกี้น่ะผมก็ไม่แน่ใจนะ 10.8 หรือว่า 11.8 นี่แหละ
ตอนนี้ 10.8 นะครับ
อู้ 10.8
ไปแล้วครับ
คันเมื่อกี้ 10.8 ครับ เบาเอาเบาเอาเบาเบรกกระดักรอเบา เบา
เอาครับ ความหวัง
หัวใจไปอยู่กระตุ่มหมดแล้ว
อันนี้เป็นกีก้าครับ อะไรนะครับกีก้า
สุดยอดเลย
จริงๆมันเป็นเมก้าที่เขาเอาหัวเมืองนอกมาใส่เป็นกีก้าไงหัวพวกหัวลาบ
นี่แหละ
หม้อก๋วยเตี๋ยว มันเวอร์มันถึงอลังการเรารับดวงกันใช่ครับ
สุดยอดสุดยอดพี่สุดยอดสุดยอด ใส่เกียร์สวยสวยสวย อู้ว้าวเรียบร้อย อย่าหักเข้ามานะพี่นะ ว้าวว้าว เบา โอ้โห เนี่ยจังหวะเบรกแบบว่ากระชั้นชิดมากครับ ถ้าเบรกไม่ดียางไม่ดีนู่นเลยครับพี่น้อง
ให้ข้ามมาฝั่งนี้
นี่ถ้ามีน้ำตรงนี้ด้วยนะ เอาไม่อยู่แน่
ไม่อยู่พี่
ที่นั่นมันเป็นที่
ถ้ามีน้ำขังอยู่ตรงเนี้ย ช่วงจังหวะเข้าเช่นน่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดรถเสียหลักขึ้นมาเอาแค่ล้อหลุดไปเทอร์โบปิวนะครับเราจะลุก
ยอด เดี๋ยว
พี่อยู่ฝั่งนู้นเลยครับพี่เชื่อเถอะครับถ้ารถเสียหลักระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนู้นผมว่าเขาเลือกรถพยาบาลครับพี่
โอ้เดินมา โอ้โหสวย
11.54
11.54
ต้องสะบัดก่อนดิใช่แล้วค่อยห้า ผมก็ต้องตกมาที่ก่อนแล้วค่อยห้า
สุดจัดครับมีแต่คันแรงๆครับ สุดยอดสุดยอดพี่
นั้นเริ่มเพราะว่า
สุดจัดสุดจัดสุดจัดเยี่ยมเลยเยี่ยม ดูอ่ะระบบน้ำมันอ่ะ นั่นแหละ สวยอู้มาดีมาก สู้สวยสวยสวย เฮ้ พี่เล่นซะหัวใจผมจะวายเลยนะ
ลากไปประมาณ 5 เมตรได้ไหม
นี่อะพี่ ตุ้งตั้งแต่เนี่ยแหละ เนี่ยตั้งแต่เนี่ยไปอ่ะเนี่ย
จบงานนี้ก็ไปเปลี่ยนยางใหม่เลย
เออ สุดจัดสุดจัด
แต่ถ้าเป็น
วิสันลุงวิสันนะลุงเรือง เบรกนี่ของเขาดีมากเลยนะ มันยิ่งกว่าดิฟฟี่เลยนี่ <laughs> โอเค
นี่ไอ้ตัวเนี้ย
โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ใช่ใช่
เออใช่ไอ้ตัวนี้แหละ